ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ภาษาพม่าว่าไง
พูดอะไรภาษาพม่าพูดว่าอะไร
Thank you
ฮะ
ที่ที่เจอกัน
อือหือ
เออไปแล้วอะไร
ไปแล้ว
ยาวไปนิด
เจ๊ผมไปแล้วเพิ่งไปถามพี่เมฆไปแล้วเมื่อกี้
ไม่รู้จบเลย
ยาวจังยากจังวะ
เออ เห็นไอ้นั่นพูดป่ะล่ะไอ้ใครนะแฟนไอ้ชินน่ะที่พูดอ่ะก็น่ารักนะเออ
เออเก่งเนาะ เป็นลูกครึ่งพม่า อุ้ยอาดิดาสจนมาเห็นตา
ยังยังยัง
อะ
อืม
โทรศัพท์อะ ทำไมอะ
ยังมีน้องเล็ก
ฮะ
ก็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 มีแบบอื่น โทรศัพท์พี่ให้หน่อยเลย
เจนี่คืออะไร
หนังเหรอ
ไม่รู้
มันหล่อดี
ใส่ให้พร้อมด้วยนะ
มันหล่อดี
ไม่คือหนูยังนึกว่าหนังอะไรเงี้ยหนูไม่ค่อยดูหนังไงหนูก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นหนัง
ก็ผมถือกีตาร์ไงนึกว่าเสื้อวงไง
อยู่นี่เลย ใช่หมดเลยเหรอ
ไม่รู้
วงคำเหลา
อ๋อเนาะ
เอ้ยอันนี้ก็แบรนด์การ์ตูนนะ เออ
ระหว่างรอลูกค้าก็
ตัวแม่ที่เป็นเลย
ขอเรียกเพื่อนๆก่อน
မဲမှာ ပြော နေနေနေဒီမှာမျိုး
เออพี่แม่เอาแมสให้หน่อย
อะไรเลย
เอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่รู้อยู่ที่ไหนอันนี้
ไม่สวย
แม่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
หล่อ
โอ้โห โอ้ไม่เอา
อะไรอ่ะ เอามุก
ดอกหญ้าเต็มเลย
ไอ้พุกปิดแมสปิดแมสให้ดอกกระยาเข้าจมูก
ตายยังพี่กี่ร้อยคนดูแล้ว หึ สไปเดอร์แมน
จอแดนใหญ่เวอร์เวอร์
ลูกค้าห้าร้อยคนดูยัง
สองร้อยคนดูแล้วค่ะ
ขอ อนุญาต
แนะนำตัว
เปิดเสื้อยืดราคา สู้แดดเมืองไทยตอนนี้ได้ไหมอ่ะราคาเนี้ย
เราจะไปขายถูกกว่าเขาได้ไงวะ
เฮ้ยเราไม่ได้ขายถูกเราจะโปรโมชั่น
เราโป จับโปเหรอ
เออเราจะโปรโมชั่นเพราะว่าเรา อยากให้โปรลูกค้า ห้าจุดห้า
เออ
เฮ้ ยโมโหแล้ว ค้าบอกโมโหทำไม
เออนั่นน่ะสิ
ยอด
โมโหไงพี่มันร้อนดีนัก
โอ้โห
อืม
มีงบน้อยๆไหมคะพี่เอาไปสองพันห้าน้อยพอไหม
เนี่ยสองพันห้านะเสื้อยืดเนี่ยเดี๋ยวให้สองพันห้าเอาไหมอ่ะพี่ ที่จริงขายอยู่สองพันแปดนะ
ดู
บอกก่อนนะ
มันหล่อแบบไหนก่อน
ไม่หรอ
เนี่ยจะจัดโปร ห้าจุดห้า ให้เอาไหม เอาไหมเอา
ไม่เกี่ยวนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไอ้มุกนะคนเดียว
เอาไม่เอา พี่เอาก็พิมพ์เอาไม่เอาพิมพ์ไม่เอา เอาไม่เอา
ไม่เกี่ยวนะ
แต่ถ้าใครพูดอ่ะ เราชื่อมุกนะพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้พูดกับลูกค้าว่าเอาไหม สองพันแปดไม่ขายจะขายให้สองพันห้า
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
เอาไม่เอา
ชื่อมุกนะ
เอาไม่เอาพี่เอเอามา
เอา เอาชื่อมุกนะ
เอามาไม่เอาก็
ต้องเอาเอา
มา
Timberland เธอไม่เอาหรอ
ยังไม่ได้ใส่
ลูกค้าหัวร้อนแล้วนะ
หนูไม่ได้อะไรนะหนูพูดจริงๆว่าหนูจะจัดโปรให้เนี่ยวันที่ห้าเดือนห้าเนี่ยพี่เอาไหมล่ะ
ห้าจุดห้าเอาไปสองพันห้า
เออ เออ ที่จริงหนูจะต้องขายสองพันแปดนะราคา ท้องตลาดเขาจะอยู่ที่ สองพันแปดร้อยบาทนะจ๊ะ
เอาไม่เอา
ยัง <laughs> เอานะ สองพันห้ารีวิวส่งฟรีไหมคะหรือว่ายังไง
เออส่งไปเถอะ
อุ้ยรีวิวก็ส่งฟรีอีกโอ้โหพี่เหลืออะไรคะ
ผมเกิน
ไม่เหลืออะไรแล้วพี่
ไม่เหลืออะไรแล้วนะเอ้ย
ขายเอาสังคม
rich and body
Rich and Body อ่า
ราคาเนี้ยพี่
ยังไม่ได้แป้ง
เราต้องใส่ energy ด้วย เอาไปเลยค่ะ สองพันห้าร้อยบาท ไม่มีใครเข้ามาเลยพี่เสียใจอีกแล้ว
กี่กี่ล้านคนดู
สอง แปดล้านละ
แป๊บนึงนะพี่ขอ ขอ รื้อนี่ก่อน
อ่าอันนี้เนี่ย
ถูกๆ เอาไปขายเล่นๆ มันๆน่ะพี่ ที่แบบร้อยแปดตารางเอเคอร์
มีบอก
ไม่เดิน ไม่ต้องเดินผ่านขากล้องแม่
อันนี้อันนี้เป็นสกรีนอยู่
เฮ้ย หรือว่าเจออะไร
เอาปะ
อืม
อุ้ยเอามาเลยคาฮาร์ด
มันเหมือนกันกับ Timberland ตัวนั้นน่ะหล่อมากเลยอ่ะ
นี่ไงไงนี่ไงคู่กัน
เล็กที่ของมันไหม
อันนี้คือใครวะเนี่ย
อุลตร้าแมน อ่ะอ่ะอ่ะ
พี่ใครรับเนี่ย เร็ว
ยังไม่มีใครรับเลยรอลูกค้าเข้ามา
ค้ามากี่ล้านคน
สิบสี่ล้านคนดูแล้วค่ะ
ใครจะเอาราคาย่อมอ่ะ
โอ้ยตัวนี้อาดิดาสน่า
ไม่ไม่ไม่
โอ้ยเอามาเลยเธอ
รักมา ก
เอาลิฟต์มาเร็ว
เอามาเลย
น่ารักมากเลยอ่ะ
ไม่เธอเอา เธอเอา Carhartt
มีใครมีใครจะเป็น
ไม่ไม่ออกมาก่อนดิฉันจะเอา
เดี๋ยว
Carhartt ไว้กับ Timberland
พี่พี่พี่มาเถอะ
โอ้ย โอ้โห
โอ้ยลูก
ลั่นจังวะ เอาเซตสองแล้วกัน เอามาตัวไหนขึ้นอ่ะ
ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็
รออยู่รออ๋อรอดู รอดูอย่างดีคุณพี่ เนี่ยสองพันห้าเอาไม่เอา ห้าจุดห้าเอาสองพันห้า
พรุ่งนี้เดี๋ยวจัดโปรให้เลยพรุ่งเนี้ย เธอพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจัดโปรให้ลูกค้าเลย
โบอะไรอ่ะ
อืม
นี่ไงห้าจุดห้าไปก่อนเลย
เออก็นี่ไงก็พรุ่งนี้อีกไงเผื่อมี
เอาไม่เอาพี่
แบ่ง
ไอ้มุกคนเดียวนะเนี่ย ไอ้มุกคนเดียวเลยหนูบอกก่อนนะ
โอ้
เมื่อกี้มันพูดว่าอะไรรู้ปะ
เอานี้ไปละกัน
เมื่อกี้มันบอกว่าเอาไม่เอา
โอเค
อ่ะ
อะไร
ทิ้งไปแล้ว
เฮ้ย มันเกินไป
เออ
เกินเบอร์
ก็โชว์ไปก่อนนั่นน่ะ
โอเค
อื
ไปอ่ะ
ม
เออดิสนีย์งามดีเนี่ย
ว้า
เฮ้ย มันไม่ได้
ที่มันมันน่าจะไม่ใช่ราคานี้แล้วมั้งเจ๊
มันเอา มันขายสองพันห้าไม่ได้
เอาเอา
เอาไม่เอา
ในไลฟ์นะ
เอามันขึ้นราคา
ในไลฟ์นะ
ไม่ได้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 
<laughs>
เดี๋ยวเราเราอะนะ เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ พูดไปแล้วสองพันห้า
อันนี้เน็ตเวิร์กป่าวะ
คือเอาอันนี้มาเหอะเพราะว่ามันเป็น
การ์ตูนเน็ตเวิร์กป่าวะ
มันไม่เข้ากันใช่ไหมอ้าวเอาใหม่เอาใหม่
เซตการ์ตูนหมดเลย เซตสกรีนหมดเลย
อันนี้การ์ตูนเน็ตเวิร์กปะ
นั่น Cartoon Network ป่ะน่ะ
เออใช่ใช่ใช่
แก
เอามามามาเอาแต่การ์ตูนมาก่อน ไอ้นี่อะไรไอ้นี่อะไร
อ๋ออันนี้เป็นเอ่อ รถแข่ง รถแข่งเอามาก่อนก็ได้
เออ
นี่เดินเร็วมาก เสื้อแบบ
นี่ใคร
การ์ตูนการ์ตูน
เอาเรื่องอ่ะ อ้าว มีคนรับรีวิวแล้ว
หัวราคาขึ้นแน่เลยตอนแรก
<laughs> โอเค ลูกค้าบอกกลัวมันปรับราคาขึ้นเว้ย
ซูเปอร์มาริโอไหมซูเปอร์มาริโอ
ซูเปอร์มาริโอ
แฮร์รี่พอตเตอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์
เฮ้ย มันไม่ไหว มันเกินไป มุก แล้วจะมาจัดโปรอะไร สองพันห้า
อ่ะ
อะไรคืออะไร
มาเวล
มีกี่ลูกอ่ะ
จักรวาลมาเวล
เฮ้ย มันมีแค่พันกระสอบเอง
โอ้ยจะมีแค่พันกระสอบ
กระสอบสี่สิบห้า กิโลนะทุกคน ห้าจุดห้า เอาไป สองพันห้า เอาไม่เอา
เออ เอาไม่เอาไม่เอาก็ต้องเอาแหละ
ไม่เอาก็ต้องเอา รีบโอนมาเลย ไม่ใช่ <laughs> เอาละ หมดยัง
ไปก่อนเลยจ้ะ
ไปแล้วนะ
เซตแรก
กระสอบนะ พี่ๆ กระสอบ สี่สิบห้า กิโล เดี๋ยวแค่พูดใหม่นะ ฟังนะทุกคน วันนี้นะเราจัดโปรโมชั่นให้พี่ๆ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ เสื้อยืด ยู เอส ป้ายส้ม หรือบางคนเรียกป้ายเด็กขนของจะเรียกอะไรก็แล้วแต่แต่น้องเข้ามาแล้วค่ะ เปิดตัวแรกคือพิงฟอยหัวผ้ามีให้ลุ้นแบบจุกๆนะคะ Rick and Morty ค่ะ รุ่นนี้เป็นงาน ยู เอส แขนสั้นคละไซส์นะคะ นี่บงแบรนด์หัวผ้ามีให้ลุ้นทุกกระสอบนะจ๊ะ มาเวลก็มา ลั่นมากลั่นน้อยก็แล้วแต่ดวงของพี่ๆนะคะ มิกกี้ค่ะ ใครซื้อเยอะๆทักมานะ ของแคลงเยอะมากจุกๆไปเลยค่ะคุณพี่ ราคาโปรโมชั่นนี้รีบซื้อนะคะ ด่วนๆมีจำนวนจำกัดนะสำหรับราคานี้มิกกี้เมาส์ค่ะ อันนี้เป็นรีวิวหัวผ้าหนึ่งกระสอบยังไม่หมดนะ อยู่ด้านหลังกำลังเปิดขึ้นมาอีกนะคะ ใครสนใจรีบสั่งกันเลยค่ะ เสื้อยืด ยู เอส แขนสั้นเป็นอะไรที่ไม่ว่าใครก็ขายได้ ขายได้ตลอดทั้งปีทั้งชาตินะคะ เป็นงานผ้าบางๆขายสบายๆต้นทุนถูกๆไปเลย เอาไปหนึ่งกระสอบประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยเจ็ดสิบ ตัวได้เลยนะคะ เนี่ยการ์ตูน ใครเจอหัวผ้าเอาไปคัดแยกทำราคากันได้อีกนะ สวัสดีพี่ๆทุกคนค่ะ อุ้ยสี่สิบคน อุ้ยทำไมทำไมเอียงอย่างเงี้ยพี่ ไม่มาดิ่งเงี้ย
แต่ปักม้าตรงเนี้ย
เออ ตกหมาก็เล่นนะ
ไม่เห็นมองไม่เห็น
มา
<laughs> มองไม่เห็น
สองพันห้า โปรโมชั่น ห้าจุดห้า พิมพ์อะไร ใครเรียกอะไร รีวิวไปยังคะเพิ่งมาไปแล้วเมื่อกี้ ใครรับรีวิวน่ะ เดี๋ยวขอปักหมุดก่อน แม่ค้าไหว้สวยนะจ๊ะ โอ้แน่นอนสวย สวยเหมือนหน้าตานะคะ
อืม
<laughs> สวัสดีค่ะคนสวย สวัสดีค่ะ ถูกมากแน่นอนค่ะ ขายเอาสังคมก่อนนะคะ
อย่าพูดว่าถูกมากสิมันซื้อแล้วเนี่ยเห็นไหม
เออ
มันห้าจุดห้าไงก็อยากจะจัดโป่รให้แม่เอาไป
ใช ไหนอะเมื่อกี้มันมีเพื่อนกันอยู่เนี่ย
ราคาสองตัวนั่นไง
พี่สุดหล่อคะ พี่พี่ซื้อกันหรือยังคะสุดหล่อ พี่พี่คนหล่อคะ เออสุดหล่อ พี่บางบัว พี่บัว
อะไรวะเนี่ย
พี่บัวทอง สองพันห้าพอค่ะ
บางบัว
ห้าจุดห้า พี่เสนี
อืมอืม
พี่เสนี สองพันห้าพอค่ะ พี่สุดหล่อ เอาเผื่อลูกค้าจะได้ซื้อไง เป็นการตลาด marketing
เขาเป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ โปรไฟล์ผู้ชาย
อ๋อ
ราคานี้รวมส่ง คุณพี่ ให้หนูขายเอาอะไรก่อน สองพันห้า เขาบอกกันถูกมากทั้งอำเภอ พี่ไม่มีใครขายเท่าหนูแล้ว ไม่รวมค่าส่งก็คุ้มๆแล้วค่ะ โปรโมชั่น ห้าจุดห้า นี้นะคะ ขายเอาสังคมพี่ช่วงนี้ไม่มีเพื่อน ทำแต่งานอย่างเดียวเลย เผื่อจะมีเพื่อนเพิ่มขึ้นนะคะ ใครจะเอาเอาเลยค่ะ
ไม่ต้องบอกก่อนว่าใครคือ
รับให้หน่อยมีอะอะไรนะ รันให้หน่อยมีอะไรบ้าง ใจเย็นค่ะพี่สุดหล่อค่ะกำลังจะไปเซตที่สองนะคะ หัวผ้ายังมีน้องๆกำลังเปิดขึ้นกันเลยค่ะพี่สุดหล่อ ประมาณกี่ตัวคะ เอออยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยเจ็ดสิบ เอาใหม่พี่ สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยเจ็ดสิบ ตัว เดี๋ยวจำนวนตัวนะแค่จะนับแล้วก็ขึ้นให้อีกที แต่ตอนนี้ขอโชว์หัวผ้าก่อนนะคะ คนสวยเธอไม่ดูมือฉันเลย
กล้ามกำลังขึ้นแล้ว
เออไหวอยู่
ไม่ไม่ไหวแล้ว
มึง ไม่มุกนอกจาก
เอออีกตัวเดียว
กล้ามแขนกล้ามกำลังจะขึ้นแล้ว
กำลังรันให้ดูนะคะ พี่คนสวยพี่คนหล่อทั้งหลายคะมาเรามาดูกันเลยนะจ๊ะ เบาๆเบาๆกระสอบนี้ลั่นไปไหน Carhartt ค่ะทุกคนค่ะโอ้โห Carhartt สองตัวติดๆไปเลย เอาใหม่เอาใหม่ rerun ใหม่ มันเจออีกตัวหนึ่งครับ
คัด
เอากลับหัวอีก
ไปบ้านหนู
ตอนนี้มาหาที่เปิดร้านเชียงใหม่ย้ายมาเชียงใหม่ขอเวลาแป๊บ เฮ้ย พี่เสนีไปเชียงใหม่เหรอ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ
ออกว่า
ต่างจังหวัดค่าส่งเท่าไหร่ ประมาณ สองร้อย บาทแล้วแต่จังหวัด ใครอยู่จังหวัดอะไรแจ้งมาได้เลย สวัสดีค่ะ คุณพี่ทั้งหลายที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดจุดก็ได้ เอาหมด กดอะไรมาเอาหมดนะ ลูกนี้เบาๆในการเปิดครั้งแรกของปีนี้พี่ Carhartt ไปเลยค่ะหูสีเขียวเหนียวซับพี่จ๋า Carhartt ติดติดๆไปเลยอุ้ยสามตัวติด Carhartt เป็นไปได้ไงป้ายเด็กขนของพี่ หรือใครจะเรียกป้ายส้มก็ได้นะ แล้วแต่สะดวกค่ะ Timberland ปักมินิมอลที่หน้าอกนะคะโอ้โหพี่ บอกแล้วมันมีให้ลุ้นนะ ใครอยากวัดดวงเสี่ยงดวงอ่ะก็เข้ามาเลย เอาโปรไป สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ Adidas Overprint ไปเลยพี่ โอ้โหดาร์ดอกหน้าหลังแน่นๆนะคะผม ราคา สองพันห้าร้อย พอพี่ ใครคิดว่าเอาไปได้นะ พี่พี่เล่นได้พี่ชอบของถูกนะคะ จัดไปเลยค่ะไนกี้อีกตัวหนึ่ง อันนี้จะเป็นหัวผ้าจากกระสอบที่แคร์เปิดรีวิวหนึ่งกระสอบเท่านั้นนะคะกำลัง run ขึ้นไปเรื่อยๆ บางกระสอบออกเยอะ บางกระสอบออกน้อยนะคะ นี่ไนกี้ปักมินิมอลเล็กๆ พอพี่ไม่ต้องปักเยอะ <laughs> Adidas ค่ะ อย่าลืมใครมีเวลาไปซักไปรีด โอ้โห big logo ไปเลยสิครับ จอแดน โอ้โห Nike big logo ไปอีกหนึ่งตัวนะจ๊ะ สวัสดีทุกท่านค่ะอ่าใครเข้ามาอยากสอบถามอะไรถามได้เลยนะคะพี่ๆมาจะหกสิบคนแล้วเนี่ย โอ้โห ไม่ดูเหงื่อดิ
อันนั้นอะไรอ่ะขอดูหน่อย
เหงื่อไม่ออกไม่ได้ตังค์พี่ดูดิ โอ้โห ถ้าไม่เห็นแสดงว่าไปปลูกผม <laughs> ถ้าไม่เห็นแบบอุ๊ยหายไปเลยอาทิตย์หนึ่งเลยว่าไม่เจอเลยนะไปปลูกผม
เป็นเดือนนู่นเนาะ เธอดูซันออฟดิ
โอ เอ็ม จี มาได้ไงซันออฟทุกคน เสื้อวินเทจต้องไปลุ้นนะพี่นะ บอกก่อนนะคะ
หมด
ใครจะสั่งสั่งได้เลยนะ ขออนุญาตดูคอมเมนต์ก่อนนะคะ พี่หัวผ้านะ อันนี้หัวผ้าจากหนึ่งกระสอบซันออฟนะคะพี่ งานเมกางาน ยู เอส ใครจะเรียกอะไรก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะโอ้โหลายรถเท่ๆก็มาค่ะพี่ บางตัวเป็นลายการ์ตูน บางตัวเป็นลายมัน บางตัวสกรีนสวยสกรีนเท่ก็ไปคัดไปแยกทำราคากันอีกทีนะ โอ้โห นี่ใครก่อน ใครรู้คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะจ๊ะ คนนี้เขาคือใคร อ่ะ ใครสนใจสั่งเลยโปรโมชั่น สองพันห้าร้อย บาทพอค่ะ
กูไปเล่นหนูไปนั่งนี่
งานเบอร์ไหนเบอร์ว่ารักแถบ เอ้ย ไม่ใช่ พี่เอาจริง ป้ายมันเขียนมาเบอร์สองนะ special แต่ขายให้ในราคาเบอร์สามนะพี่นะ ใครจะเอาพี่เอาไปเลยค่ะ โปรโมชั่นให้ สองพันห้าร้อย บาท มีจำนวนจำกัดนะคะ ราคานี้ใครจะเหมาซื้อเยอะๆทักมานะคะ ถ้าลดได้จะลดให้อีกนะพี่นะ
เอาเจ๊โอ้หนักเจ๊มามาเลยมาแล้วไอ้บุกไปเลี้ยงให้ดูแล้ว
จนมาเห็นกับตา
ไม่ได้เจ๊
เยอะขนาดนี้
หมดกี่โมง
ว้าวยังมีไนกี้อีกอะเนี่ย
ไม่จะโชว์หมดกี่โมงพี่อันนี้ตรงของเจ๊อะเป็นไอ้นี่
มา มา
พื้นก็มีนะพี่นะ
สวยค่ะ คนขายหรือของพี่บอกดีๆ รับหนึ่งกระสอบ ว้าย เดี๋ยวก่อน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 
เฮ้ยถัดไป
ขอบคุณค่ะ
ไอ้โม
รับหนึ่งกระสอบ
ไม่ใช่โยนเพราะว่ากูตัวโตแล้วนะฉันติดหัวกูอยู่แล้วพี่อะ
พี่เอาเร็วๆ ใครรับหนึ่งกระสอบหนูจะไหว้ย่อให้เลย ทุกคนมาพิมพ์มา
พี่มารับมาเลย
ไนกี้ อาดิดาส แน่ เฮอเล่ครับผม เอาเมื่อกี้เหมือนใส่ไม้แขวนเหรอ อีเฮอเล่ตัวสีส้ม
เออใช่ใช่
อ๋อ เป็นงานคลาสไซส์นะพี่ ขอไซส์ไม่ใหญ่นะจ๊ะ S M L X L อุ้ยเนี่ยลายเท่ๆอย่างเงี้ย
อืม
ก็ ทั้งสองเลยค่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะ พี่คนสวย พี่พี่สาวคนสวย สั่งแล้ว Under ค่ะ แล้วจะสั่งนะคะ น้องแคร์คนสวยได้ค่ะ พี่บัวทองขอบคุณนะคะ
ไป
ขอ อุ้ย Nike big logo อีกแล้ว เอาใส่ไม้แขวน แฮงเอาแฮง บางตัวสวยมาก บางตัวสวยน้อย เอาไปคัดแยกทำราคากันพี่จ๋า
นี่โปโลนะเนี่ยนี่ปักม้าเนี่ย
ปากหมา ใครปากหมาแพท
เฮ้ย อุ้ย เจ๊เดี๋ยวแค่เขาเปิดการมองเห็นให้อยู่นะ
แล้วทักไปในเพจนะคะได้เลยค่ะคุณพี่ขอบคุณนะคะ
จ้า
อันนี้ก็จะเป็นพวก
เบอร์รี่
เอ่อคิวของน้ำสองและ น้ำสองหางผ้าเอาไปคัดไปแยกทำราคา แค่คิดว่าเนี้ยมันจะเป็นเบอร์สองเบอร์สามรวมกันนะคะพี่แต่อย่าคิดมากเลยได้ราคาเบอร์สามขนาดนี้นะจ๊ะ
อืมราคา
ราคา สองพันห้าร้อย ลูกค้าบอกถูกมากถูกเกินไปไหมไม่เป็นไรพี่เราโปรโมชั่นให้ ห้าจุดห้า นะคะ ใครจะสั่งใครจะซื้อสั่งมาได้เลยพี่จ๋า นี่ ยีไลท์นะพี่เจขึ้นมา
ราคาถูกกว่าลาบูบูอีกนะพี่ตอนเนี้ย
โอ้ราคาถูกกว่าลาบูบูอีกนะอุ้ย
<laughs> มาซื้อเสื้อยืดกันเร็วๆ
มามามา
แต่เราก็มีนะลาบูบูไอ้บุ๊กโชว์ไป
ไอ้มุกยิ้มนี่เหมือนลาบูบูเลยนะพี่ น่ากลัว <laughs>
<laughs>
อุ้ยลาบูบูเขาน่ารักเนาะพี่เนาะมุกก็ยิ้มน่ารักแบบนั้นแหละ มุกมาโชว์ลูกค้าดิ
แต่รุ่นนี้ห้อยห้อยไม่ได้นะกระเป๋า <laughs> รุ่นนี้ห้อยกระเป๋าไม่ได้นะ
พาดพิงนะอย่าพาดพิง
รุ่น oversize
แอปสิ
เดี๋ยวสั่งในเพจนะคะ วันนี้เพิ่งสั่งเสื้อยืดแขนยาวได้เลยค่ะขอบคุณค่ะพี่คนสว
ขอบคุณค่ะ
ย พี่สาวคนสวยจ๋าขอบคุณนะคะ ตัวไหนสวยมากอ่ะก็ไปขายแพงหน่อย ตัวไหนสวยน้อยขายราคาลดหลั่นกันลงมานะจ๊ะ สวยทุกตัวเลยขอบคุณค่ะ สองตัวเนี้ยเหรอขอไม่ใช่ ตัวตัวไหนพี่ตัวไหน ลายการ์ตูนเท่ๆเราก็ไปคัดไปแยกทำราคานะจ๊ะ คือผ้ารุ่นเนี้ยมันจะไม่ได้ใหม่มาก เพราะมันไม่ใช่งานเกรด A มันจะเป็นแบบพอใช้ได้พอไปได้
ถูก
ใครที่ชอบต้นทุนถูกๆ คุณพี่เอารุ่นนี้ไปขายได้เลยนะคะ แล้วถ้าเอาไปแล้วอยากให้มันสวยสดงดงามสักหน่อยพี่
ซักซัก
เอาไปซัก แล้วก็ตากนะจ๊ะ ประมาณกี่ตัวเดี๋ยวนับให้พี่สองร้อยห้าสิบตัวได้แน่นอนเดี๋ยวนับให้อีกทีนะ
กำลังนับจำนวนอยู่นะ อืมนี่ก็ยังมีไนกี้อยู่เลยพี่ดูดิ
ใครรับรีวิว เออถ้าหลุดจองหนูก็ไม่รู้จะว่าไงนะพี่นะ คนรับต่อบานอะ จริง ออกขนาดเนี้ย
พี่นี่คือหัวผ้าข้างหลังแบบ
แบบคม รอผ่านช่วงเปิดเทอมไปก่อนนะคะ จะสั่งได้พี่
โลค่ะ
เราจะสู้ไปด้วยกัน หนูก็เหนื่อยเหมือนกันพี่ <laughs> เปิดเทอมเนี่ย ไม่ใช่จ่ายค่าเทอมลูกอะไรนะ ลูกค้าหนู ไปจ่ายค่าทงค่าเทอมกัน ไม่เป็นไรพี่มันก็ค้าขายอะเนาะเป็นเรื่องปกติ บางช่วงก็เงียบบ้าง บางช่วงก็ขายดีสลับกันไปไม่มีใครขายดีทุกวันหรอกพี่โอ้โหการ์ตูนการ์ตงการ์ตูนก็มีให้ได้ ลุ้นกันบ้าง
วินเทจพี่อันนี้วินเทจ
งานเก่าอะเหรอ
<laughs> งานวินเทจเนี่ย
ไม่หมายถึงเสื้อเก่าอะนะ
ไม่เอาให้พี่ไหนเลย
พี่ก็ราคาเนาะก็ตามราคานั่นแหละ
ตามราคาใครอยากได้สวยหน่อยก็มี หกพันห้าร้อย แต่ใครอยากได้ถูกๆเอาไป สองพันห้าร้อย พอจ้า
ถ้าเอาสภาพใหม่ๆก็นู่นแหละหกพันห้าอันนี้สองพันห้าก็สภาพก็จะตาม
หกพันห้า
เก่าหน่อยแต่ไปได้โอ้โหป๊าดมีใครพูดตรงขนาดนี้ไม่มีหรอกพี่
โอ้ยแต่ถ้าเก่า
แล้ว
หัว
แล้วพี่คิดดูดิว่าอะไร ว่าเปิดให้ดูทั้งลูกอะ โอ้โห ตัวเปื้อนตัวเลอะตัวเสียใครจะคัดทิ้งใครจะเอาไปบริจาคใครจะทำผ้าคีริ้วใครจะขายราคาถูกก็ได้ นะเราคัดก่อนคัดก่อนจะขายเนี่ย แต่มือใหม่ที่ไม่เคยเล่นเลยจะไม่แนะนำให้เริ่มราคานี้นะ เปิด หกพันห้าร้อย ให้ดูหน่อยเปิดไปแล้วพี่ทักหนูมา เดี๋ยวเดี๋ยวส่งรีวิวให้ดูไนกี้ค่ะ มาแบ่งมาอะไรแบ่งมาให้พี่กับแคทเลย
ลูกค้ารอชมหัวแล้ว โอ้ย สีสีแถวนี้มันมินิมอลจังอะแคมปิ้งมากเลยสี
แล้วนะ โอ้แคมปิ้งแคมไซมากเลยเนาะ อู้หูมีมัดย้อมด้วยเป็นงานคลาสไซส์ไม่ใหญ่มากนะจ๊ะคุณพี่เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อน
ได้
ทักมานะใครอยากดู หกพันห้าร้อย ทักมาใครแบบมือใหม่มาทะเลอะทะล่าเล่น สองพันห้าร้อย เลยไม่ได้นะพี่นะอันนี้พูดจากใจนะ
ขอบคุณนะ
เราจะต้องไปเริ่ม
มีนี่ป่ะไหนละ
รุ่นอีกรุ่นหนึ่งนะแนะนำเป็นเกรด A นะพี่จ๋า รุ่นนี้มันสำหรับคนที่เคยเล่นผ้ามือสองมาแล้วนะคะ ใครที่ไม่มีความรู้เลยจะมาเล่นพี่ก็ต้องดูก่อน ดูรีวิวให้ชัดเจนแล้วค่อยเริ่มได้เหมือนกันนะ แต่ให้ให้ดูก่อน เพราะว่าสภาพผ้ามันจะแบบไม่ได้ใหม่กริบ แต่ว่าไปได้ไหมมันไปได้นะ มันไปได้มันมีกำไรนะพี่นะ แต่อยู่ที่ว่าลูกไหนกำไรเยอะ ลูกไหนกำไรน้อยแค่นั้นเองจ้า เนี่ยมันจะมีทั้งตัวสวยมาก ตัวสวยน้อย ตัวไม่สวย ตัวเปื้อนเสียซักซ่อมไม่ได้อย่างเงี้ย เราก็ต้องไปคัดแยกทำราคาอีกทีนะคะ ราคาเนี้ยเนาะพี่ ออกขนาดนี้ถือว่าโอเคแล้วนะ
มันมีลูกออกดู
ยีไรอยู่ใช่ปะ
คาวินเทจ
ราคา เสื้อยืดวินเทจ
เอ้ยเลสซิเพนไงไม่มีใครโชว์หรอ
ลายมัน เออ
ไหนดูดิ
ไม่มีใครโชว์แต่ว่าฉันฉันไม่รู้ว่ามันอะไรนี่เจอในเนี้ย
เธอเจอที่ไหนเนี่ย อ๋อ แสดงว่าไม่รู้จักกัน
อืม
ฉันก็เลยอ้าวมุกดูดิอะไร
เรเซเบน
ไม่
ฉัน มันมีเอออันนั้นอะอันนั้นมัน
เฮ้ยมัน มันมีหัวอีกนะเนี่ย
ไม่หา
เขาไม่รู้ไงเขาก็แบบ
ไม่แต่อัน
เธอก็ต้อง
เออ
เนี้ยฉัน
เธอดูอีกทีอ่ะ จะได้เอามาโชว์
ไหนมุกดูหน่อย
เนี่ยเรเซปิน
หัวหนูอะเหรอ ดูหัวหนูหรือว่าดูหัว
ฉันแบบเหมือน
โอ้ย
ผ้า
อารมณ์แบบ
หวยมุกไม่อยากดูหรอกเหมือนรังนกอะ
ทำไมหัวฉันเนี่ยแหละคือ
อะไร
ที่แยกไว้คือก็ไม่รู้แต่ว่าเห็นว่าเอ้ยอะไรวะให้มึงดูก่อน
หัวเงินหัวทอง
อ๋อไม่ได้อยู่ในกองพี่
เด็กช่าง เด็กช่างกันไง เด็กช่างฉัน
ปีไหนอะ ปีไหนจบ
ปี ปีสุดท้าย ปีสุดท้าย
จะจบกี่โมงไม่
โอ้ โอ้ยคิดถึง
พี่ไปดูกัน
เราไปดูกันเลยว่าออกอะไรบ้างนะจ๊ะ ขออนุญาตกลับกล้อง อ่ะมุก
อือหือพี่
โอ้โหโห ไป เราไปดูกันเลย โอ้โห very hot แล้วเนี่ย เครื่องนี้ โอ้โห บัง Timberland ฉัน นี่ เฮ้ย พี่ สวยๆเลยเด้อ อันนี้ก็จะเป็นหัวผ้าจากหนึ่งกระสอบที่แค่เปิดรีวิวไปเมื่อกี้นะคะ เราให้ดูทั้งหัวผ้าแล้วก็หางผ้านะ พี่ๆคนไหนสนใจรีบสั่งซื้อได้เลยนะ แค่จัดโปรให้อยู่นะ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น รีบสั่งซื้อก่อนหมดโปรโมชั่นนะคะ ราคาถูกๆแบบนี้ไม่ซื้อไม่ได้แน่นอนเท่าไหร่ สองร้อยหกสิบ ประมาณ สองร้อยหกสิบ ตัวบวกลบไปคัดไปแยกทำราคากันสบายๆเลยจ้า